บ่แล้วดอกพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแล้วเรียบร้อย เฮ็ดน้ำยาแพ็คใส่ฟรีซไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็ออกเดินทางไปหาเล่นจ้าพี่น้อง เลาะแล้วและและไปเรื่อยๆหั่นละมื้อนี้เซ็งไอ้มากค่ะพี่น้อง โอ้ย วันหยุดอยู่อเมริกาสมาโดนแท้พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากได้เงินเดือนจากไอ้มากแล้ว อาการเซ็งๆมื้อนี้หลังจากส่งของให้ลูกค้าเฮ็ดน้ำยาแล้วเรียบร้อย ข้อยก็ออกไปหาถ่ายรูปกับดอกมงดอกไม้จ้าพี่น้อง เป็นอาการเบื่อๆ หลายๆคนถามหาแม่ย่าวัยรุ่นก็อย่าเพิ่งถามเด้อจ้ามื้อนี้ เออ ข้อยออกไปสูดอากาศโดยที่บ่มีผัวบ่มีแม่ย่าไปอุ่นอัวก่อนนำหมู่นำพวก แต่งตัวโดยที่บ่ได้อ่านไลน์กลุ่มพี่น้องเอ้ย ข้อยละงามอยู่ผู้เดียว มึงดูหมู่ปันแต่งตัวสบายๆไป มื้อนี้ก็สิพาเลาะชมสวนบรรยากาศข้างบ้านไปนี่ละจ้าพี่น้อง ข้อยมักช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานงามพี่น้องเอ้ย มักแฮง ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศดี แต่ยามกลางคืนก็ยังอากาศเย็นอยู่คือเก่าจ้าพี่น้อง ข้อยได้เปิดฮีเตอร์นอนอยู่หรือว่าข้อยเป็นคนขี้หนาวก็บ่จัก มาอยู่เกาหลีกลับมารอบนี้ก็คือดอกไม้งามแฮง ก็ถ่ายอยู่ตามอ้อมแอ้มบ้านนี่แหละจ้า บ่ได้ไปไกลดอก ไปไกลบ่ได้นะนะจ้าพี่น้องก็เลาะแลอยู่แถวๆบ้านนี่ล่ะ มื้อนี้สิพาไปเช็คอินอยู่ร้านกาแฟจ้าพี่น้องไทเจ้าเมือง ออกจากร้านนั่นไปร้านนี้ ออกจากร้านนี้ไปร้านนั่นจ้าพี่น้อง ย่างออกกำลังกายชมอันป่าชมเขาไปเรื่อยเปื่อยจ้า เมืองดูบรรยากาศดีส่ำใดไทเจ้าว่า ข้อยก็ย่างต้องแหน่งต้องแหน่งไปกับหมู่ หมู่ก็บอกว่าย่างไวๆแน่ว่าซั่นว่า หาถ่ายลงถ่ายรูปบ่พี่น้องเมืองไทเจ้าเมือง แต่งตัวมาสวยแล้วก็ขอสวยหน่อยหั้นนะพี่น้อง ถ่ายรูปงามๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอก หมู่ว่าเร็วๆเด้อว่าซั่น มื้อนี้สิพาไปหาถ่ายรูปรอบเมืองจ้า เมืองที่ไทข้อยอยู่นี่ล่ะ ต่างได้ออกกำลังกายนำจ้าพี่น้อง อยู่แต่บ้านแล้วมันก็เบื่อบ่ได้ไปหาทำการทำงาน หลายๆคนก็ถามว่ายาย เจ้าคือบ่ออกไปเฮ็ดงาน ก็นี่ล่ะยายงานของข้อยนี่ล่ะ งานของข้อยก็คือเปลี่ยนจากอันเฮ็ดขนมเส้นขายของแล้วก็มานี่ล่ะอีกงานหลักๆของข้อยจ้าพี่น้อง เป็นการหาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ไปให้หมู่เจ้าเมืองนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นงานแต่ก่อนเป็นงานรอง เดี๋ยวนี้เป็นงานหลักแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เออ เป็นงานลงงานหลักไปแล้ว หาถ่ายคงถ่ายคลิปลงให้ไทเจ้าเมืองนี่ล่ะ หมู่แล่นข้ามไปฟังพุ่นแล้วพี่น้อง ข้อยไปก็บ่ทันหมู่คาแต่ถ่ายรูปหลาย หมู่ก็ยืนท่าไทเจ้าเมืองเอ้ย ข้อยถือกล้องแล่น กว่าสิได้แต่ละภาพ กว่าสิได้แต่ละคลิปก็ประมาณนี้ล่ะ ถึงจะได้อันรายได้น้อยจากการทำคลิปก็บ่เป็นหยังจ้า เก็บเล็กผสมน้อยไป อย่างน้อยๆเฮาก็มีเงินจากรายทางนั้นทางนี้หั้นจ้าพี่น้อง ขายของได้ห้าบาทสิบบาท ทำคลิปได้ห้าบาทสิบบาทจั่งซี้ เฮาก็พอแบบเออถูๆไถๆเป็นค่าไปโรงเรียนให้ลูก ค่าใช้จ่ายภายในบ้านเล็กๆน้อยๆ ส่งบ้านให้พ่อให้แม่ ให้ลูกได้กินขนมส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะจ้าพี่น้อง อย่าไปคิดอะไรเยอะทำไปให้มันมีความสุข ให้พี่น้องป้องปายได้เมืองนำประมาณนี้ล่ะ หวังหลายก็คือว่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง อั่น เจ็บมามันก็คือยากหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ดอกไม้งามแฮง ก็อย่าถามดูเลยเด้อว่าข่อยเฮ็ดงานอีหยังก็เฮ็ดงานนี่แหละจ้าพี่น้อง งานอิสระไม่มีอะไรมากมาย เออ จริงๆก็อยากเดินมาเที่ยวกับสามีกับเมียแต่ว่า เออเขาเจ้าก็บ่มักสไตล์เดียวกันกับเฮาหั่นแหมจ้าพี่น้อง ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันก็บ่คือกัน เฮาสิไปบังคับเขา ให้เขามานำให้เขามาเฮ็ดคอนเทนต์นำให้เขามาถ่ายคลิปนำหรือว่าให้เขามามีส่วนร่วมนำเฮา เขาก็บ่อยากมาหั่นแหมพี่น้อง เฮาก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร อันมีโอกาสดีๆก็ค่อยถ่ายกับผัวกับแม่ย่าอีหยังประมาณนี้ถ้าจะออกมาข้างนอกแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วบ่มีภาพแม่ย่าแท้แน่นอน เฮาก็ออกมากับหมู่กับพวกหรือมาผู้เดียวก็ได้จ้า จะบอกว่ามื้อนี้สตาร์บัคนะมาเปิดอยู่บ้านพี่น้อง เขามาเปิดอยู่ที่แถวบ้านค่อย ค่อยก็เลยเอาผ้ามาเมืองพี่น้องกินของแพงจากมื้อนึงมันกันดูมันสิเป็นแนวใดจากปกติเฮากินแก้วละบ่จักบาท มื้อนี้เฮาสิพามากินแบบเออหรูๆหราๆเนี่ยจักหน่อยภาพบรรยากาศก็คือสวยมาก พี่น้องกาแฟร้านนี้ผู้ใดอยากมาก็มาเด้ออยู่แถวบ้านอยู่บ้านข่อยเลยนี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็คือได้เลยขึ้นไปเทิงลานนี่ชมบรรยากาศภูเขาทางรถฟอกรถไฟ หรือว่าจะเป็นชมสวนดอกไม้บรรยากาศกับประมาณนี้ล่ะพี่น้องโอ้ยคนเยอะมากหมู่ข่อยมานี่คนหลั่งไหลๆเข้ามาพี่น้องว่าสิมาอันนี้เนี่ยจักหน่อยเอาเอื้อยเพิ่นบอกว่าอยากกินหยังสั่งเอาเด้อเอื้อยสิเลี้ยงว่าซั่นว่าโอเซโอเซของฟรีเฮาก็มักพุ่นเด้ <laughs> มากับหมู่กับพวกประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง บ่แม่นสมาคมแม่บ้านเด้สมาคมคนติงตองหั้นนะพี่น้องเออมานำกันบ่มีหยังมีแต่เสียงหัวเราะขบขันไปพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละ อยู่นำกันมีแต่คำเว้าให้กันหัวเราะพี่น้องหัวเราะจนตดแตกหาลางเที่ยหันกะไดเอาจากที่มีเรื่องเครียดๆเรื่องอ้ายมาร์กวันนี้ก็ซ้ำหัวมันเถาะแต่ว่าอย่าให้กายสิ้นเดือนเด้ออ้ายมาร์กเด้อเจ้านี่ข่อยกระท่วงพอแห้งแล้ว เออหั่นละอันส่งมาไอ้มากเอ้ยเงินหั่นน่ะข่อยบ่มีเงินกินกาแฟแล้วตอนนี้ข่อยสิใส่แฮงแล้วไอ้มากเอ้ยก็ได้แต่เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนี่แหละจ้าพี่น้องผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อหลายๆคนบอกว่าเป็นหยังคือบ่ให้แม่ย่าออกมานำเราบ่มาดอกพี่น้องจังซี่ข่อยอยากพาเรามาคือหยังนี่เราบ่มามาแล้วเราก็อยากซื้อกลับไปกินอยู่เฮียนเราพุ่นอยากซื้อกลับไปดูดอยู่เฮียนเราพุ่นพี่น้อง เออ ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ได้คิดคือเฮาเอาเป็นว่า ถ่ายแต่อยู่เฮียนก็พอดอกกับแม่ย่าข่อยหนหวยคันมาก็สิเขียวแต่เฮากลับบ้านโอ้ยเว้าแล้วก็ได้เนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวข่อยสิหาคลิปหาบรรยากาศงามๆมาฝากหมู่เจ้าอีก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตเด้อเดี๋ยวข่อยมาลงคลิปให้เบิ่งอีกจ้า